สวัสดีครับผมธนูพิษศิษย์ยอดธนูครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดเหมือนเดิมครับ
เจอใครวันนี้
เจอกับเดชภานุสอพงษ์อมรครับ
เมื่อเช้าเหยียบตาชั่งเป็นไงบ้าง
ก็พอดีแล้ว
พอดีเลยนะเราซ้อมอยู่ที่ไหน
เดชรัตน์ครับ
กี่วัน
ก็สามอาทิตย์ครับตั้งแต่ต่อยครับ
เราเป็นมวยประเภท
ฝีมือครับ
ฝีมือนะ
ครับผม
อ่าล่าสุดชกกับใครวะ
ปตักชัยซินบีมวยไทยครับ
เป็นไงวันนั้น
นั้นชนะน็อกมา
ที่นี่นะ
ครับผม
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดครับ
ก็โอเคเวทนี้ไม่ต้องคุมมาก
ไม่ต้องคุมมาก
สบายสบายนะ
ครับผม
อ่าอายุเท่าไหร่ปีนี้
ปีนี้ยี่สิบสองครับ
อายุยี่สิบสองอ่ะคู่ต่อสู้เป็นมวยยังไงเห็นไหมคู่ต่อสู้
มวยเข่าครับ
มวยเข่านะอ่ะฝากแฟนคลับคนจังหวัด
ก็วันนี้ธนูพิษศิษย์ยอดธนูเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคเข้ามาน้องชาย
ชนะกับค่ายครับ
อ่ะ โชคดีครับ โอเค
พ่อหน่อยก็ตัวล้างผลาญของไม่มองเลย ไม่ค่อยไม่ค่อยชนะ ชกสิบไฟจะแพ้ประมาณแปดเลยนะครับอ่ะฝากพี่น้องเราเป็นคนจังหวัด
สุราษฎร์
อ่าสุราษฎร์ฝากพี่น้องชาวสุราษฎร์หน่อย
น้องชาวราชตามเป็นกำลังใจเรา
อ่าเต็มที่นะวันนี้รูปร่างสูงชกเราสูงลอยเลยนะ
วันนี้ได้เปรียบรูปร่างช่วงชกนะครับ
ร้อยแปดสิบร้อยเจ็ด
เดชภานุ
เซนเลยมวยไทยสิบเซนถือว่าเยอะ
วันนี้เดชภานุต่อยมาเปลี่ยนมาต่อยคู่เอกไง รอบแรกนะถ่ายทอด
ยังไม่เคยชกเอกที่นี่นะ ขอบคุณมากครับ
อ่ะน้องชายสวัสดีครับ
ครับ
ชื่อใครพี่หน่อยครับเป็นทางการ
เดชภานุสปมนะ
เดชภานุสอพงษ์อมรนะ ซ้อมที่
สปม
ไม่ต้องถามนะครับครูปั๊มครูซ้อมสอพงษ์อมรของเขาทำมวยมีมีคุณภาพนะครับไม่พร้อมก็ถอนนะครับทำมวยมาสู้หน้าเสือของ สอพงษ์อมรไม่ธรรมดานะครับวันนี้ต่อยกับ
ธนูพิษครับ
ใครนะ
ธนูพิษ
ธนูพิษ เอาเลื่อนมาต่อยคู่คู่สี่คู่เอกของรายการรอบแรกนะ
ครับ
รูปร่างช่วงชกอยู่ที่เรา
ครับ
เป็นไงน้ำหนักน้องชาย
ก็ สอบแล้วพอดี
พอดี
ครับ
คุมมากี่กิโลครับไว้นี้
สองสามกิโลครับ
น้ำหนักปล่อยเราเท่าไหร่
ห้าสองห้าสาม
ห้าสิบสองห้าสิบสาม ห้าสิบสองห้าสิบสามน้ำหนักเก่งเท่าไหร่น้ำหนักเก่ง ที่คิดว่าโดนแล้วไม่ไม่ไม่ ไม่ล่วงอ่ะ
เจ็ด
ร้อยเจ็ดร้อยแปด วันนี้ต่อยร้อยเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดครับ
ร้อยเจ็ด ก็แสดงว่านี้ก็ต่อยน้ำหนักเก่งไงนี่ ไฟต์สุดท้ายเราแพ้ไปดวนเป๋ ก็ถือว่าเบียดไปเบียดมานะสามยกสี่ยกก็ยังเบียดอยู่ ธนูพิษธนูพิษเขา ถ้าถ้าเปรียบกับเพชรด่วนเป๋ไอ้เพชรด่วนเป๋มันดีกว่าธนูพิษอะนะ แล้ววันนั้นเรายังเบียดเรายังเบียดกับไอ้เจ้าเพชรด่วนเป๋
วันนั้นลืมพก
อืม
ลืมพกหัวใจมานิด
วันนั้นเราเราแพ้เราไม่เราไม่สู้เขาเรากล้ากล้ากลัวกลัวหัวใจหัวใจเราถ้าร้อยนึงอะวันนั้นอะ บอกไว้เลยแค่สี่สิบ ถ้าหกสิบเราชนะเพชรด่วนเป๋ไปแล้ววันนั้นอะ
ไอ้หลามยิ้ม
เออ วันนี้เป็นไงสู้เปล่าเนี่ย สู้นะมาไกล
วันนี้ วันนี้ดูหน้าตาแล้วสู้บอกแล้วสู้
อืมดูหน้าตาแล้วสดชื่นไม่เหมือนวันนั้นนะวันนั้นหน้าตาสัมภาษณ์อะไรก็หลบกล้องอยู่
คู่ต่อสู้น่ากลัวเกินไปแล้วเนี่ย
ทำไมกลัวเขาเหรอวันนั้น ทำไมขึ้นเวทีวันนั้นสั่นอ่ะทำไม กลัวกลัวเสียงเชียร์หรือว่ากลัวคู่ชก ฮะ มันต่อยไม่ออกอะนะมันมันอืดมันจะเข้าก็ไม่เข้าจะเดินก็ไม่เดินจะถอยก็ไม่ถอย
ตั้งจริงอย่างนี้
ลูกพี่รถปักคว่ำไปสามขามคันนะวันนั้นน่ะ เออมาไกลสู้หน่อยดิถ้าไม่สู้ก็ไม่ต้องต่อยมวยอ่ะแพ้ชนะก็ไม่ได้ว่าก็ขอให้สู้ไว้
วันนี้สู้แน่
สู้ไหมวันนี้สู้ไหม สู้นะอ่ะ ฝาก เอฟ ซี กองเชียร์สพงษ์อมรด้วยครับอ่ะ
ฝากพี่น้อง เอฟ ซี กองเชียร์ต่อวงช่วยเป็นกำลังใจด้วยมีเต็มที่
โอเคครับน้องชายโชคดีครับน้ำหนัก